ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ โค้ชมีมี่นะคะ ใครมั่งที่ยังไม่รู้จักโค้ชมีมี่บ้างคะ โอเคค่ะวันนี้ได้รู้จักแน่นอนนะจะบอกว่าโค้ชมีมี่เองค่ะเป็นอดีตนะคะอดีตเป็นแม่ค้าขายไก่ แม่ค้าขายไก่ถามว่า ต้องพูดเก่งไหม พูดเก่งค่ะ พูดก็เก่งแล้วก็สับไก่เก่งด้วย จะบอกว่า โค้ชมีมี่เองค่ะ อดีตเป็นแม่ค้าขายไก่ถามว่าตัวเองเนี่ยอยากประสบความสำเร็จในชีวิตไหม อยากประสบมากเลยอ่ะนะอยากรวยเหมือนคนอื่นนะคือแบบโค้ชมีเองคืออดีตนะอดีตเป็นแบบว่า อยากคิดอย่างนึงก็คือว่าจะทำธุรกิจอะไรที่มันรวยได้อะธุรกิจอะไรคะทุกคนคิดว่าธุรกิจอะไรที่มันรวยได้ ขายยาบ้าไหม ปล้นธนาคาร ขายตัว แต่โค้ชมีเป็นคนหนึ่งค่ะที่ อยากเป็นแม่ค้าตั้งแต่เด็กๆเพราะชอบเล่นขายของ แล้วก็ตัวเองก็เป็นขายตั้งแต่เด็กเลยอ่ะแล้วก็ตัวเองก็มีความฝันอยากเป็นแม่ค้าแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆได้เป็นแม่ค้าจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะตัวเองนี่อยากสำเร็จเลยถามคนสำเร็จไงว่าเขาทำไงให้สำเร็จน่ะ มันไม่ยากเลยบางคนเนี่ยอยากสำเร็จแต่ว่ากลัว กลัวที่จะถามคนสำเร็จ กลัวตายไหมอ่ะ ถามคนสำเร็จนี่ตายไหมคะ คนหนึ่งค่ะเป็นคนหนึ่งที่กลัวมากเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีน้าค่ะมีน้าที่ประสบความสำเร็จเป็นพ่อค้าขายไก่เหมือนกัน หรือตัวเองเนี่ยก๊อปปี้เขาเลยค่ะถามว่ากลัวไหมเขาเป็นคนที่ดุมากแต่เรากล้าที่จะไปถามเขาเพราะเราอยากสำเร็จเหมือนเขาไง ตัดสินใจถามคำถามที่กลัว ตัวเองกลัวมากแต่เราอยากสำเร็จถามทุกอย่างเลยอ่ะจนเขานี่แบบว่าปลงแล้ว คือเขาบอกทุกอย่างเลยนะจริงๆคนที่เขาอยากประสบความสำเร็จที่เขาสำเร็จแล้วอ่ะ เขามีประสบการณ์เยอะมากเราก็สามารถไปถามเขาได้เลยแต่เราเขารอคนที่ถามต่างหากล่ะแต่ใครคนนั้นที่ไปถามเขาล่ะโค้ชมี่ค่ะไปถามนะวันนั้นค่ะตัวเองถามทุกอย่างแล้วก็ทำตามเขาทุกอย่างจนตัวเองประสบความสำเร็จเรื่องไก่5 ปี 3 ล้านค่ะ ถามว่าเก่งไหมอ่ะ ใช่ค่ะถามว่ากลัวไหมอ่ะ กลัวแต่อยากสำเร็จเหมือนธุรกิจเลยค่ะจะบอกว่าธุรกิจตรงนี้บริษัทเจมเนี่ย ถามว่าตัวเองมาเมื่อก่อนเนี่ยคะถามว่ากลัวมากตัวเองไม่เก่งเลยอ่ะ แต่ว่าอยากจะเก่งทำไงล่ะ ทราบไหม วันนี้จะบอกว่าธุรกิจเจมตรงนี้ค่ะเขามีระบบส่งต่อที่ชัดเจนเราพาตัวเองไปเรียนรู้เลยค่ะ ถามว่าโค้ชมี่เองวันนั้นค่ะกลัวมาก กลัวนะไปโรงแรมไป DBS ไป HM นะไปแคมป์ค่ะไปคนเดียวถามว่าสวยๆแบบนี้กลัวไหมไปโรงแรม
กลัว
นอนคนเดียวด้วยนะกลัวมากเลยอ่ะต้องโทรถามแฟนทุกคืนกลางคืนเนี่ยไม่หลับไม่นอนกลัวมาก ใช่แต่แฟนบอกว่า แม่แฟนบอกว่าไง หน้าตาเป็นอาวุธไม่ต้องกลัว โอ้โหแฟนชมว่าแฟนแช่งกันเนี่ย แต่ถามว่าเราต้องคิดบวกไงแฟนชมแฟนด่าก็เหมือนชมนั่นแหละใช่ไหมคะตัวเองวันนั้นค่ะถามว่ากลัวมากค่ะแต่เราอยากประสบความสำเร็จเรารู้ว่าธุรกิจตรงนี้มันนำพาให้เราประสบความสำเร็จได้ แค่เราพาตัวเองไปเรียนรู้ โค้ชมีทำวันนั้นค่ะ2 วัน 1 คืนกลับมา20 วัน 100,000 บาทค่ะ นั่นไงคะนั่นคือความสำเร็จที่แท้จริงวันนี้ทุกคนอาจจะกลัว แต่กลัวในสิ่งตัวเองไม่รู้ต่างหาก ฉันไม่ชอบเครือข่ายฉันเกลียดเครือข่ายฉันขยะแขยงเครือข่ายแต่แท้จริงแล้วอ่ะเครือข่ายที่ทุกคนเกลียดน่ะทุกคนกำลังซึมซับ กำลังเข้าหามันทุกวันเซเว่นก็คือเครือข่ายโทรศัพท์ก็คือเครือข่ายพี่อเมซอนก็คือเครือข่ายวันนี้คุณเกลียดในสิ่งที่คุณไม่รู้ต่างหากแต่ถ้าคุณรู้เครือข่ายคุณจะรักมันมากรักเท่าชีวิตเลยจริงๆโค้ชมี่ค่ะ จะบอกว่าวันนี้ประสบความสำเร็จจากเครือข่าย 100% แล้วก็โค้ชมิมี่เป็นคนแรกของตระกูลที่รวยไปแล้วอ่ะ และวันนี้ทุกคนจะรออะไรนะคะ จะดูเขารวยหรือว่าจะรวยให้เขาดูอ่ะอยู่ที่ตัวคุณค่ะและพบกับความสำเร็จค่ะ
สุดยอด